สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาพบกันในรายวิชาประวัติศาสตร์ไทย ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ค่ะ คุณครูผู้สอน คุณครูโสรยาชูสุวรรณค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนกันในหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่ง เรื่องเวลาและยุคสมัยทางประวัติศาสตร์ ในเรื่องนี้นะคะ เราก็จะศึกษาความเป็นมาในสมัยต่างๆทางประวัติศาสตร์ ทั้งสมัยก่อนประวัติศาสตร์ และสมัยประวัติศาสตร์ค่ะ หน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่ง จะมีตัวชี้วัด ตระหนักถึงความสำคัญของเวลาและยุคสมัยทางประวัติศาสตร์ ที่แสดงถึงการเปลี่ยนแปลงของมนุษยชาติ ในเรื่องเวลาและยุคสมัยทางประวัติศาสตร์ เราจะศึกษากันสองหัวข้อ หัวข้อที่หนึ่ง เวลากับประวัติศาสตร์ หัวข้อที่สอง ยุคสมัยทางประวัติศาสตร์ค่ะ เวลากับประวัติศาสตร์ เวลาที่ปรากฏในหลักฐานทางประวัติศาสตร์ ช่วยให้ผู้ศึกษาประวัติศาสตร์ เข้าใจเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีต ทั้งการลำดับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อน หลัง การเชื่อมโยงอดีตกับปัจจุบัน การสร้างความต่อเนื่องของเหตุการณ์ต่างๆ ในอดีต และการเปรียบเทียบเหตุการณ์ร่วมสมัยในประวัติศาสตร์ คำว่าอดีต ก็คือช่วงเวลาที่ผ่านมาแล้ว ก้าวสู่สมัยปัจจุบัน ก็คือช่วงเวลาที่กำลังเกิดขึ้น นำไปสู่อนาคต ก็คือช่วงเวลาที่ยังมาไม่ถึงนั่นเองค่ะ นักประวัติศาสตร์เรียงลำดับเหตุการณ์ในประวัติศาสตร์ ตามปีที่เกิดเหตุการณ์นั้นๆ โดยนับตามศักราชที่ปรากฏอยู่ในหลักฐานทางประวัติศาสตร์ ทั้งนี้แต่ละสังคมจะมีวิธีเริ่มต้นนับศักราชแตกต่างกัน ส่วนใหญ่มักยึดตามเหตุการณ์สำคัญทางศาสนาที่ตนนับถือเป็นเกณฑ์ เช่น คริสตศักราช ตัวย่อคือคศ พุทธศักราช ตัวย่อคือพศ และฮิจเราะห์ศักราช ตัวย่อคือฮศ ปัจจุบันประเทศส่วนใหญ่ต่างยึดคริสตศักราชเป็นศักราชสากลค่ะ ศักราชที่นิยมใช้กันนะคะ ก็จะมีหนึ่ง พุทธศักราช ตัวย่อคือพศ ใช้ในประเทศที่นับถือพระพุทธศาสนา สอง คริสตศักราช หรือคศ จะใช้ในประเทศที่นับถือศาสนาคริสต์ค่ะ สาม ฮิจเราะห์ศักราช หรือฮศ จะใช้ในประเทศที่นับถือศาสนาอิสลามค่ะ การลำดับเหตุการณ์ในประวัติศาสตร์ นักประวัติศาสตร์สามารถลำดับเหตุการณ์ในประวัติศาสตร์ โดยวิธีการเทียบศักราชที่ใช้อยู่ในประเทศนั้นกับคริสตศักราช เช่น กรณีของประเทศไทย ให้นำพุทธศักราชไปเทียบกับคริสตศักราช จะได้เป็น พศ เท่ากับ คศ บวก ห้าร้อยสี่สิบสาม นักเรียนสงสัยใช่ไหมคะว่า ห้าร้อยสี่สิบสาม นี้มีความเป็นมาอย่างไร ที่เรานำ ห้าร้อยสี่สิบสาม มาบวกกับ คศ แล้วจะได้เป็น พศ เพราะว่าคริสตศักราชนั้นเกิดหลังพุทธศักราชอยู่ ห้าร้อยสี่สิบสาม ปีนั่นเองค่ะ ตัวอย่างเช่น สงครามโลกครั้งที่หนึ่ง คศ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสี่ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสิบแปด เริ่มขึ้นในยุโรปเมื่อ คศ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสี่ ประเทศไทยประกาศสงครามต่อฝ่ายมหาอำนาจกลาง และเข้าร่วมกับฝ่ายสัมพันธมิตร ในปี พศ สองพันสี่ร้อยหกสิบ หรือ คศ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเจ็ด วิธีการคิด พศ เป็น คศ ก็คือ ให้เรานำ พศ สองพันสี่ร้อยหกสิบ ลบกับ ห้าร้อยสี่สิบสาม ก็จะได้เท่ากับ คศ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเจ็ด นั่นเองค่ะ ซึ่งแสดงให้เห็นว่าไทยดำเนินนโยบายเป็นกลางมาตลอด จนถึงช่วงท้ายของสงคราม จึงตัดสินใจเข้าร่วมกับฝ่ายสัมพันธมิตรค่ะ เวลากับหลักฐานทางประวัติศาสตร์ นักประวัติศาสตร์เรียนรู้เรื่องราวในอดีตจากหลักฐานทางประวัติศาสตร์ ซึ่งเป็นเครื่องมือสำคัญในการศึกษาประวัติศาสตร์ หากขาดหลักฐานทางประวัติศาสตร์ นักประวัติศาสตร์จะไม่สามารถตรวจสอบความถูกต้องของเหตุการณ์ในอดีตได้ ในการศึกษาหลักฐานทางประวัติศาสตร์ นอกเหนือจากข้อมูลสำคัญอื่นๆแล้ว สิ่งที่ผู้ศึกษาต้องการทราบคือ ข้อมูลเกี่ยวกับเวลา หรืออายุของหลักฐานชิ้นนั้นๆ ข้อมูลเกี่ยวกับเวลาที่ปรากฏในหลักฐาน จะช่วยให้ผู้ศึกษาทราบว่า หลักฐานนั้นเกี่ยวข้องกับใคร ในยุคสมัยใด และมีความต่อเนื่องหรือเชื่อมโยงกับเหตุการณ์อื่นๆ อย่างไร การสืบค้นข้อมูลเกี่ยวกับเวลาจากหลักฐานทางประวัติทางลายลักษณ์อักษร หลักฐานประเภทลายลักษณ์อักษร เช่น ศิลาจารึก เอกสารประเภทจารึกต่างๆ จดหมายเหตุ พงศาวดาร บันทึกส่วนบุคคล รายงานการวิจัย หนังสือพิมพ์ บทความ เป็นต้น หลักฐานเหล่านี้ส่วนใหญ่มักให้ข้อมูลเกี่ยวกับเวลา ตัวอย่างในภาพจะเป็นบันทึกส่วนบุคคลของแอน แฟรงค์ ถูกนำมาใช้เป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์เกี่ยวกับชาวยิวสมัยสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง ซึ่งต่อมาได้ตีพิมพ์เผยแพร่ในชื่อ The Diary of a Young Girl การสืบค้นข้อมูลเกี่ยวกับเวลาจากหลักฐานทางโบราณคดี หลักฐานทางโบราณคดีเช่น ซากเมืองโบราณ พีระมิด ศาสนสถาน โบสถ์ กำแพงเมือง สุสานโบราณ โครงกระดูกของคนและสัตว์ เครื่องประดับ เครื่องปั้นดินเผา อาวุธ เป็นต้น หลักฐานเหล่านี้ให้ข้อมูลและองค์ความรู้ทางประวัติศาสตร์ด้วย แต่ส่วนใหญ่ไม่มีข้อมูลเกี่ยวกับเวลา ดังนั้นนักประวัติศาสตร์จึงต้องอาศัยการศึกษา วิเคราะห์ และการกำหนดอายุโบราณวัตถุเหล่านั้นจากนักโบราณคดีค่ะ ซึ่งภาพที่นักเรียนเห็นอยู่นะคะ ก็จะเป็นการศึกษาหลักฐานทางโบราณคดีของนักโบราณคดีนั่นเองค่ะ การกำหนดอายุของหลักฐานทางประวัติศาสตร์ การกำหนดอายุหลักฐานทางโบราณคดีด้วยวิธีวิทยาศาสตร์ได้แก่ การวิเคราะห์ทางธรณีวิทยา โดยนำชั้นดินต่างๆที่พบวัตถุสิ่งของ หรือโครงกระดูกไปวิเคราะห์เพื่อคำนวณอายุของวัตถุ การกำหนดอายุหลักฐานทางโบราณคดีด้วยวิธีปฏิมานวิทยา เป็นวิธีกำหนดอายุหลักฐานทางโบราณคดีของนักประวัติศาสตร์ศิลปะ ซึ่งใช้วิธีศึกษาเปรียบเทียบกับลักษณะของรูปแบบศิลปกรรม ร่วมสมัย และประเภทของวัสดุที่ใช้ในการจัดทำ ก่อสร้าง เพื่อสรุปอายุหรือสมัยของโบราณสถาน หรือโบราณวัตถุนั้นๆค่ะ ยุคสมัยทางประวัติศาสตร์นะคะ การแบ่งยุคสมัยในประวัติศาสตร์ เราก็จะแบ่งออกเป็นสองสมัย ก็คือสมัยก่อนประวัติศาสตร์ และสมัยประวัติศาสตร์ อันที่หนึ่ง สมัยก่อนประวัติศาสตร์ มนุษย์ยังไม่สามารถประดิษฐ์อักษรขึ้นใช้ ส่วนอันที่สอง เป็นสมัยประวัติศาสตร์ มนุษย์สามารถประดิษฐ์ตัวอักษรเพื่อบันทึกเรื่องราวต่างๆนะคะ ซึ่งข้อแตกต่างก็คือให้นักเรียนจำว่าก่อนประวัติศาสตร์นั้นยังไม่มีตัวอักษรใช้ พอมีตัวอักษรใช้ เราก็จะเข้าสู่สมัยประวัติศาสตร์นั่นเองค่ะ สมัยก่อนประวัติศาสตร์ ก็จะมีออกเป็นสี่ยุค แบ่งออกเป็นสี่ยุคด้วยกัน ยุคแรกคือยุคหินเก่า สองล้านปีมาแล้ว ถัดมาจะเป็นยุคหินกลางประมาณ หนึ่งหมื่น ถึง แปดพัน ปีมาแล้ว ต่อมาก็จะเป็นยุคหินใหม่ประมาณ แปดพัน ปีมาแล้ว และก็จะเป็นยุคสุดท้ายของสมัยก่อนประวัติศาสตร์ ก็คือยุคโลหะประมาณ หกพัน ปีมาแล้ว ยุคหินเก่า มนุษย์ในยุคนี้ดำรงชีวิตแบบเร่ร่อน เพื่อตามล่าฝูงสัตว์ มักอาศัยตามถ้ำหรือโพรงไม้ ประดิษฐ์เครื่องมือเครื่องใช้ และอาวุธอย่างง่ายๆ ด้วยหินกระเทาะหยาบๆ รวมทั้งรู้จักใช้ไฟเพื่อปรุงอาหารและสร้างความอบอุ่นให้แก่ร่างกาย ยุคหินกลาง เป็นยุคที่มนุษย์เริ่มรู้จักฝึกหัดสัตว์บางชนิดไว้ใช้งาน อาวุธหินขัดในยุคนี้มีความประณีตมากขึ้น และมีขนาดเล็กลง รวมทั้งรู้จักขุดเรือ แคนู ซึ่งช่วยให้สามารถจับปลาในเขตน้ำลึก และใช้ข้ามฟากแม่น้ำได้ค่ะ ยุคหินใหม่ เป็นการเริ่มต้นสังคมเกษตรกรรม มนุษย์ได้เปลี่ยนแปลงวิถีการดำรงชีวิต ซึ่งต่างจากมนุษย์ยุคก่อนๆ โดยรู้จักตั้งถิ่นฐานเป็นหลักแหล่ง รู้จักสร้างที่พักถาวรด้วยวัสดุที่หาได้ ยุคโลหะ เป็นยุคที่มีการนำโลหะมาหลอม เพื่อทำเป็นอุปกรณ์เครื่องใช้และอาวุธต่างๆค่ะ สมัยประวัติศาสตร์ ก็จะแบ่งออกเป็นสี่สมัยด้วยกัน หนึ่ง สมัยโบราณ ประมาณ สี่พัน ปี ก่อนคริสตศักราช ถึงคริสตศตวรรษที่ห้า สมัยที่สอง สมัยกลาง ประมาณคริสตศตวรรษที่ หกถึงสิบห้า สมัยที่สาม สมัยใหม่ ประมาณคริสตศตวรรษที่ สิบหก ถึง คศหนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสาม และสมัยปัจจุบัน เริ่มจาก คศหนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า ถึงปัจจุบันค่ะ สมัยโบราณ เป็นช่วงเวลาที่ดินแดนต่างๆ ได้พัฒนาอารยธรรมของตน ให้เจริญก้าวหน้า จนเป็นรากฐานของอารยธรรมโลก อารยธรรมเมโสโปเตเมีย อารยธรรมอียิปต์ อารยธรรมจีน อารยธรรมโรมัน หลังจากนั้นแต่ละดินแดนมีการรับและแลกเปลี่ยนอารยธรรมกับโลกภายนอก เนื่องจากมีการติดต่อค้าขายกับดินแดนอื่นๆ ทำให้เกิดการแลกเปลี่ยนและถ่ายทอดความเจริญระหว่างแหล่งอารยธรรมต่างๆ และเกิดการพัฒนาของอารยธรรมซึ่งเป็นรากฐานความเจริญของมนุษยชาติในปัจจุบันค่ะ ตัวอย่างในภาพนะคะ ก็จะเป็นภาพจำหลักฝาผนังของอารยธรรมอียิปต์นั่นเองค่ะ สมัยกลาง ดินแดนต่างๆ ต่างหล่อหลอมความเจริญของอารยธรรมโบราณ ให้เป็นส่วนหนึ่งของความเจริญรุ่งเรืองในดินแดนของตน สมัยนี้ ลัทธิและศาสนาต่างๆ ได้เผยแผ่ขยายเข้าไปในดินแดนต่างๆ สมัยใหม่ รัฐบาลของประเทศต่างๆ ในยุโรป ให้ความสำคัญกับการสำรวจดินแดนทั้งในทวีปเอเชีย แอฟริกา อเมริกา และออสเตรเลีย การค้นพบดินแดนใหม่ๆ ทำให้เกิดการเรียนรู้ศิลปวิทยาการ และความเจริญของชนชาติอื่น จนเกิดการพัฒนาทางด้านวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยี หรือที่เรียกกันทั่วไปว่า การปฏิวัติวิทยาศาสตร์ การปฏิวัติวิทยาศาสตร์ส่งเสริมให้เกิดการค้นคว้า และพัฒนาเครื่องมือ ตลอดจนเครื่องจักรกลต่างๆ เป็นผลให้สังคมโลกก้าวไปสู่ยุคสมัยของการปฏิวัติอุตสาหกรรม ประเทศอุตสาหกรรมจึงขยายตลาดและแหล่งวัตถุดิบไปยังดินแดนต่างๆ จนนำไปสู่การล่าอาณานิคมขึ้น และนำไปสู่การขัดแย้งกัน จนก่อให้เกิดสงครามโลกครั้งที่หนึ่งและสงครามโลกครั้งที่สองนั่นเองค่ะ สมัยปัจจุบัน ในสมัยนี้เป็นช่วงเวลาที่เทคโนโลยีเจริญก้าวหน้าสูงสุดทุกด้าน ทำให้ชาวโลกสามารถรับรู้ข่าวสารที่เกิดขึ้นในทุกจุดของโลก จัดเป็นยุคโลกาภิวัตน์ที่พรมแดนทางภูมิศาสตร์ไม่สามารถกีดกั้นการติดต่อสื่อสารของมนุษย์ได้ค่ะ หลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับยุคสมัยทางประวัติศาสตร์ หลักฐานทางโบราณคดี หลักฐานทางโบราณคดีที่บ่งบอกถึงยุคสมัยทางประวัติศาสตร์ และมีอายุเก่ากว่าหลักฐานประเภทลายลักษณ์อักษร หรือหลักฐานในสมัยก่อนประวัติศาสตร์ หลักฐานทางโบราณคดีที่เกี่ยวกับประวัติศาสตร์สากล และประวัติศาสตร์ของดินแดนต่างๆ มีจำนวนมากและหลากหลายค่ะ หลักฐานทางโบราณคดีที่เกี่ยวกับยุคสมัยในประวัติศาสตร์สากล ตัวอย่างหลักฐานทางโบราณคดีสมัยก่อนประวัติศาสตร์นะคะ อันนี้ก็จะเป็นซากรูปแรกนะคะ ก็จะเป็นซากเมืองโบราณในเขตทะเลทรายของประเทศจีน รูปที่สองนะคะ ก็จะเป็นภาพเขียนสมัยก่อนประวัติศาสตร์ในถ้ำต่างๆ ส่วนรูปที่สามก็จะเป็นภาพอาวุธสิ่งของเครื่องใช้โบราณในยุคก่อนประวัติศาสตร์นั่นเองค่ะ ตัวอย่างหลักฐานทางโบราณคดีสมัยประวัติศาสตร์นะคะ รูปแรกนะคะ มาชูปิชู หรือนิยมเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าเมืองสาบสูญแห่งอินคานะคะ เป็นซากอารยธรรมโบราณของชาวอินคา ตั้งอยู่บนเทือกเขาสูงในประเทศเปรู ที่มีความสูงประมาณ สองพันสี่ร้อยสามสิบ เมตร อารยธรรมแห่งนี้ได้ถูกลืมโดยคนภายนอก จนกระทั่งมีการค้นพบอีกครั้งโดยนักโบราณคดีที่ชื่อไฮแรม บิงแฮม เมื่อพุทธศักราช สองพัน สี่ร้อยหกสิบแปด มาชูปิชูเป็นหลักฐานที่สำคัญของจักรวรรดิอินคาในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบหก องค์กรยูเนสโกได้กำหนดมาชูปิชูให้เป็นมรดกโลก โดยทำเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่คนนิยมไปศึกษาประวัติศาสตร์ค่ะ รูปที่สองเป็นภาพพีระมิด พีระมิดนะคะเป็นหนึ่ง ที่คนรู้จักโดยมีหลายแห่งในประเทศอียิปต์ เป็นสิ่งก่อสร้างของชาวอียิปต์โบราณสมัยก่อนยุคเหล็ก โดยเฉพาะพีระมิดคูฟู ในหมู่พีระมิดแห่งกิซ่า นับเป็นสิ่งก่อสร้างขนาดใหญ่ที่สุดที่มนุษย์เคยสร้างขึ้นมา ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความก้าวหน้าทางวิทยาการที่น่าอัศจรรย์ของโลกอียิปต์โบราณค่ะ ปราสาทหินนครวัดนครธม สร้างขึ้นในสมัยพระเจ้าสุริยวรมันที่สอง ผู้ปกครองอาณาจักรขอมช่วงพุทธศักราช หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบหก ถึง หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบสาม ซึ่งขณะนั้นพราหมณ์ฮินดูนับถือพระวิษณุ เป็นมหาเทพรุ่งเรือง สุริยวรมันที่สอง ซึ่งได้ทรงเป็นเทวาลัยบูชา และให้เป็นที่เก็บพระศพของพระองค์ ทรงได้พระนามภายหลังสิ้นพระชนม์ว่าบรมวิษณุ ทำให้นครวัดมีชื่ออีกอย่างว่าบรมวิษณุมหาปราสาท นครวัดจึงแตกต่างกับปราสาทอื่นๆ ตรงที่หันหน้าไปทางทิศตะวันตก ซึ่งเป็นทิศของผู้ตาย แทนที่จะหันหน้าไปทางทิศตะวันออกตามขนบธรรมเนียม ในสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ด ทรงเปลี่ยนนครวัดเป็นศาสนสถานพุทธนิกายมหายานค่ะ หลักฐานทางโบราณคดีเกี่ยวกับยุคสมัยในประวัติศาสตร์ไทย ตัวอย่างหลักฐานทางโบราณคดีสมัยก่อนประวัติศาสตร์ รูปแรกนะคะ ก็จะเป็นพิพิธภัณฑ์บ้านก้านเหลือง จังหวัดอุบลธานี ร่องรอยชุมชนโบราณภาคตะวันออกเฉียงเหนือของไทย แหล่งโบราณคดีแห่งนี้มีประวัติการค้นพบเริ่มตั้งแต่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ เป็นต้นมา ได้ปรากฏข่าวการค้นพบโบราณวัตถุจากการขุดไถปรับพื้นที่เพื่อทำบ้านจัดสรรในบริเวณบ้านก้านเหลือง จนหลักฐานต่างๆทางโบราณคดีถูกทำลายเสียหายเป็นจำนวนมาก กรมศิลปากรจึงจัดทำโครงการเพื่อหางบประมาณมาทำการสำรวจศึกษาและเก็บข้อมูลทางวิชาการไว้ และในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า หน่วยศิลปากรที่ หก อำเภอพิมาย จังหวัดนครราชสีมา กองโบราณคดีซึ่งรับผิดชอบพื้นที่เขตอีสานล่างในขณะนั้น ได้ทำการสำรวจขุดค้นทางโบราณคดี และศึกษาหลักฐานต่างๆ พร้อมกับจัดตั้งเป็นพิพิธภัณฑ์สถานประจำแหล่งโบราณคดี กรมศิลปากรได้วางแนวการทางอนุรักษ์แหล่งโบราณคดีบ้านก้านเหลืองไว้ โดยการสำรวจหลักฐานที่พบบนผิวดิน และเก็บข้อมูลวิชาการเพื่อศึกษาวิเคราะห์ทางโบราณคดี จึงต้องขุดค้นหาหลักฐานที่อยู่ในชั้นดินที่ลึกลงไปกว่าชั้นดินปัจจุบัน โดยได้เลือกบริเวณที่ไม่ถูกรบกวนเป็นหลุมขุดค้นทางโบราณคดีขึ้นสองหลุม ขุดลงไปทีละชั้นจนกระทั่งถึงชั้นดินที่ปราศจากการกระทำของมนุษย์ ผลการขุดค้นศึกษาและวิเคราะห์ทางหลักฐานต่างๆ สรุปว่า บริเวณบ้านก้านเหลืองในอดีต มีคนเข้ามาใช้พื้นที่ตั้งแต่เมื่อ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง สองพันห้าร้อย ปีมาแล้ว เป็นคนในยุคสมัยก่อนประวัติศาสตร์ตอนปลาย ต่อกับระยะเริ่มต้นทางประวัติศาสตร์นั่นเองค่ะ หลักฐานทางโบราณคดีสมัยประวัติศาสตร์นะคะ เป็นพระราชวังและวัดหลักฐานโบราณคดีร่องรอยความเจริญรุ่งเรืองของกรุงศรีอยุธยาค่ะ หลักฐานประเภทลายลักษณ์อักษรหรือหลักฐานทางประวัติศาสตร์นะคะ แหล่งอารยธรรมโบราณของโลกมีความสามารถในการประดิษฐ์อักษรมาช้านานแล้ว และมีการพัฒนาด้านการศึกษา จึงเกิดวัฒนธรรมในการจดบันทึก การประพันธ์วรรณกรรมต่างๆ รวมทั้งการเขียนประวัติศาสตร์ ซึ่งให้ข้อมูลเกี่ยวกับยุคสมัยทางประวัติศาสตร์โดยตรง หลักฐานเกี่ยวกับยุคสมัยในประวัติศาสตร์สากล หลักฐานที่เกี่ยวกับยุคสมัยในประวัติศาสตร์สากลได้แก่ หลักฐานชั้นต้นที่พบในประเทศต่างๆ เช่น จารึกที่พบในประเทศ ที่พบในพีระมิดของอียิปต์ จารึกบนกระดองเต่า และเครื่องโลหะสำริดของจีนโบราณ จดหมายเหตุต่างๆ กฎหมายบันทึกส่วนบุคคล คัมภีร์ไบเบิล ตัวอย่างนะคะ ภาพแรกก็จะเป็นจารึกบนกระดองเต่า ส่วนภาพที่สองก็จะเป็นเครื่องโลหะสำริดของจีนค่ะ หลักฐานที่เกี่ยวกับยุคสมัยในประวัติศาสตร์ไทย รูปแรกนะคะ ก็จะเป็นลักษณะจารึกที่ปรากฏบริเวณฐานพระพุทธรูปในด้านบนซ้าย และขอบระฆังในรูปล่างซ้ายค่ะ รูปที่สองเป็นพระราชพงศาวดารฉบับพระราชหัตถเลขา มีเนื้อหาภายในเกี่ยวข้องกับพระมหากษัตริย์เป็นสำคัญค่ะ
ค่ะสำหรับหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งนะคะ เรื่องเวลาและยุคสมัยทางประวัติศาสตร์ ก็ได้จบกันไปแล้วนะคะ หากนักเรียนคนใดนะคะไม่เข้าใจสามารถเข้าไปรับชมวิดีโอย้อนหลังได้นะคะ แล้วเรามาพบกันอีกในคาบต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ
จอยแล้ว